เปอร์ขออนุญาตเพื่อนไปได้แล้ว หยุดพัก ขออนุญาตเพื่อนไปตำส้มตำที่คุณใฝ่ฝันเมื่อวานเนี้ย คุณบอกให้ยายไปหามะละกอมาคุณจะตำส้มตำเนี่ยแล้วครกมาแล้วเนี่ย ขออนุญาตเพื่อนไปตำส้มตำครับ
ย่าเยอะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยอะไรก็ว่าไป เนี่ย เชิญ มาแล้ว อ้าว ฮึบไปแล้ว คือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บแต่ที่ขอขออนุญาตเพื่อนไปตำส้มตำก่อนครกมาแล้ว ไปยายรอ ยายสับมะกอรอแล้วน่ะ อยากตำส้มตำ ไป ขออนุญาตเพื่อนยังอ่ะ บอกเพื่อนยังว่าจะไปตำส้มตำ
บอกเพื่อนว่าเบรกก่อนเว้ยเดี๋ยวกูไปตำส้มตำแป๊บ
บอกขออนุญาตตำส้มตำก่อน ไปยกครกไป ฮะ เพื่อนไปปั่นจักรยานก็นี่ไงเขาทำงานอดิเรกด้วยพอถึงเวลาเขาต้องพักครึ่ง คุณก็ไปตำส้มตำเพื่อนไปปั่นจักรยาน เพื่อนไปเล่นบาสคุณตำส้มตำไง คุณไปตำส้มตำเพราะว่าคุณ request มาเมื่อวานนี้ว่า ยายเปอร์จะตำส้มตำนี่ไงครกก็มาแล้วนุ่นมะกอสับอยู่หลังบ้าน ตำพริกกับกระเทียมอยู่ไปแล้วคิวไปเดี๋ยวครกแตก
โคกแตกย่าด่าเลยนะ
นี่มันเป็นสิ่งที่คุณคิดเองไง เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไป นู่น เปิดดิเปิดแม่ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงปุย
ย่าพกให้เหรอ
ปุย เกินปุยมุย นี่โอ๊ยโอ๊ยเขินเขิน มาแล้วจ้าวันนี้เราจะมาทำกัน ต่อไปนี้จะเล่า คือส้มตำ รสชาติแซ่บดี ไงวิของแตกไปแล้ว ส้มตำจ้ะ
ล็อกหน้าบ้านย่าวิ่งกดล็อกหน้าบ้านไป
ชื่อว่า ไปแล้วนะชื่อว่าน้องชอเปอร์
เอาเกียงมา
คือนางอยากกินส้มตำนางก็อยากกินส้มตำแล้วนางก็บอกอยากบอกอยากตำส้มตำกินกันเถอะวันนี้ยายก็เลยเนรมิตให้ พักจากการเล่นเกม มานี่มาตำส้มตำตำส้มตำยาย
เอาตอลงมา ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วมะเขือเทศไม่หั่นเนี่ย
แหลกไหม อ่าลำดับต่อไป เอามือบังไว้ที่ข้างหนึ่งแล้วก็ตำ เออเอามือบังไว้เออเออให้มันเข้าตาได้แรงแรงหน่อย คือนาง request มาว่าอยากตำส้มตำเราก็เลยจัดอุปกรณ์ให้นางมาค่ะ แต่แต่แต่ ปรุงรสให้ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่แล้วก็ใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่นะกุ้งแห้งป่นของดี น้ำตาลนี่ใส่น้ำตาล เอาหวานไหมไม่ต้องหวานมากเอ๊ะ บักนาวจ้ะบักนาวบักนาวบีบก่อนนะจ๊ะเพื่อเอาน้ำ ใส่ไปเลยทั้งแบบ ทั้งอันนี้แหละเม็ดเม็ดใส่ปะต่อไปมะเขือนี่มึงว่าจะเข้าเนื้อไหม เนี่ยเออเราจะได้กินนะ ต่อไปเดี๋ยวเปอร์คนเลยนะเปอร์คนเลย นี่เปอร์นี่เปอร์เปอร์ก็จับนัว นี่จับนัวเข้าไปก่อน เราใส่อะไรไปบ้างแล้ววะ อ่ะผงชูรสเอาผงชูรสมา
ปลาร้าน้ำปลาร้า
นิดนึงอุ้ยผงนัว
เฮ้ยพอ
ผงนัวนัวจริง
นี่นี่นี่
ต่อไปเฮ้ยของแม่นี้อร่อยกว่าไหม
ไม่รู้อร่อยพอ
ดูก่อน
น้ำมะนาว
จะสมอหรือเปล่าอ่ะเปอร์คนลูก
คนเอาไม่ต้องตำเดี๋ยวเละเดี๋ยวเละ
คนเอาเออคลุกข้าวคลุกคลุก
ไม่ต้องตามลูกเอาช้อนคนเอาเฉยๆเอาอะไรใส่ไปเลย
อยากตำส้มตำ อ๋อ ค่อยๆดันค่อยๆดัน
เอามะละกอใส่เลยลูก
ต่อไปเอามะละกอใส่เอามะละกอหยิบมาหยิบมะละกอมา
นายหยิบออกมาถุงนึงเลย ไม่ต้องใส่หมดนะครึ่งเดียว
ค่อยๆหยิบลูกค่อยๆหยิบหยิบไปถึงมา
เทลงมาดิ
ค่อยหยิบเออหยิบใส่หยิบใส่
เออใส่มาสองกรัมสามกรัม
ค่อยๆใส่อ่ะหยิบใส่มาเดี๋ยวมันจะคนให้ หยิบมาใส่มาหยิบมาอีกใส่มาเรื่อยๆ อืมหน้าตาเหมือนส้มตำแล้วนะแต่รสชาติ ค่อยสืบค้นอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
ใส่หรือยัง
ใส่แล้วจ้า เพื่อความนัวนะจ๊ะเราก็จะตัก น้ำปลาร้า ต้มสูตรปรุงรสของ แม่บุญลามอ่ะพูดพูดแม่บุญลามอ่ะทำปากนี้ดูตัวอย่างแม่บุญลาม นั่นแหละ
เอ้ย
ปรุงไปนิดนึงนะคะเพื่อความนัว ทำปากนี้เพื่อความ อ่ะเออคนลูกคนแบบนี้นะจับแล้วก็คนแบบนี้แล้วก็ใช้อันนี้ช่วยนิดนึง เพลงต้องมาแล้วแต่แดแดอ่ะคน
นุ่มชิมเลย
คนก่อนลูกคนคนหัดคนหนูจับอย่างนี้สิจะได้แน่นๆนี่เออจับอย่างนี้เออนั่นแหละควานอย่างนั้นค่อยๆคน เออ อยากจะตำส้มตำ เนี่ยแหละวันหลังอยากจะทำเมนูอะไรบอกมีเวลาว่างๆอ่ะรู้เปล่า
อ่ะชิมดิ
ถึงจะได้หัดทำจะได้แบบว่าไม่ต้องเล่นแต่เกมอาชิมลองชิมก่อน นี่จับจีบจับจีบขยิบมือฟุ้งลงตรงกึ่งกลางเออแล้วนี้ลงมา เป็นไง เป็นไง สภาพ อือหือ อร่อยมากมึงเติมน้ำตาลทำไมเนี่ย
ไก่เต้าไม่เติมมะนาว แข่งบ้า นี่เติมมะนาวไปด้วย
อร่อยมากอร่อยชอบไม่เติมแล้วแหละ คือแบบครั้งแรกคือแบบรสชาติมันก็ยังแบบไม่ค่อยเสถียรนะจ๊ะพอๆกับสัญญาณอะ
เทไปเลย
สัญญาณของอะไร
เทไปอีก
สัญญาณของอะไร ที่ไม่ค่อย
ดี
ที่ไม่ค่อยเสถียรเนี่ยอ่ะ
หายตลอด
ก็ชิมลูก ชิม เฮ้ย เนี่ยก็ยังหวานอยู่นิดนึง อ่ะ
ยังหวานอีกเหรอ
น้ำปลาร้ามึงใช่หรือเปล่ามันไม่ค่อยเค็มมันไม่อย่างที่บอกไม่ค่อยรสจัดไงกูถึงชอบกินมันไม่เค็ม
น้ำปลาร้า ไม่ลองอันนี้อ่ะ
นี่ยังไม่
เอ้ามันแค่นั้นแต่มึงต้องลองเผื่อใส่ไป
พอแล้วนะ
เออเปิดมันไม่เหม็น
อร่อยละเชื่อดิ
ไม่อ่ะ เป็นไงยังหวานอยู่ ฮะ
เนี่ยก็ยังหวานอยู่นิดนึง
เนี่ยใส่ไปหน่อยนึง
แต่ถ้ามันเหม็นนะ
มันเป็นปรุงรสมันแล้วนะมึงเห็นไหมน่ะ
กูไม่ชอบกลิ่นมันอะ
มึงอะไรมัน กินเตะเอามีด
น้ำเจ๋งนะใส่อีกลูก
เทไปไปหมดเลย เหลือแค่นั้นน่ะ
เพราะว่าเรากินแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ ถัดไปวันนี้ พรุ่งนี้หน้าบวมโซเดียม อ่ะอยากคนไหมอยากมีส่วนร่วมไหมอ่ะทำท่าทำทางค่ะเชิญค่ะ อุ๊ยอุ๊ยเกือบนี่ละ ได้ละ อืมอ่ะชิมจ้ะรสชาติได้ยัง
ทำใหญ่นะดู
ฉีกไหม ฉีกข้าวหรือเปล่า
เป็นไง อุ้ย
เป็นไง
อร่อยปะ อีกหน่อยนึงพอ
มะนาวมะนาวไม่ได้เรื่อง
เฮ้ยนุ่มนุ่ม
เปรี้ยวแล้วแต่มันไม่เค็ม
ว้าว
พรุ่งนี้ไปหาหมอคอควาย งัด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 อ่ะเปิด
มันจะงัดอะไรขนาดนั้น
พอละ นะไม่หวานมากละ เปรี้ยวเค็มโอเคอุ้ยอร่อยอ่ะ
อันนี้แม่ง พอยัง
อุ้ยอะไรหยดน้ำลายหรือเปล่า
พอยัง
อร่อยมากจ้าอร่อยมากจ้า
ฮะ เอออร่อยยัง
อร่อยอ่ะจ้า อืม นี่อร่อยแล้วอร่อยแล้วนี่เราตำส้มตำมื้อแรกเลยนะเราตำส้มตำกันเองเป้า
อุ้ย
อะไรในอ่าง
ไม่ได้อะไรเปิดน้ำเลย
อุ้ย อุ้ย ไม่ธรรมดานะอุ้ยแดกแบบนี้ก็
มีนุ่มหกละ